เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเลือกตั้งรอบหน้าที่จะเกิดขึ้นในปี 2570 หากไม่มีการยุบสภาเสียก่อนพรรคการเมืองหนึ่งที่จะเกิดสภาพแพร่มาทับแตกก่อนเลือกตั้งก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติหรือรทสช.ที่คนมักเรียกก่อนหน้านี้ว่าพรรคลุงตู่เพราะเคยชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกของรทสช.ต่อเลือกตั้งปี 2566 อย่างที่รู้กันรทสช.มีปัญหาภายในพรรคมานานแล้วโดยเฉพาะหลังเลือกตั้งปี 2566 เพราะร่ำลือกันว่าในพรรครทสช.มีการบริหารพรรคแบบเล่นพรรคเล่นพวกสนับสนุนแต่พวกตัวเองที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันให้มีตำแหน่งมีบทบาทต่างๆในพรรคเช่นวิทยาแก้วภราดัยแม่เลี้ยงติ๊กศิริวรรณปราศจากศัตรูพิมพัทราวิชัยกุลดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองพันเอกเฟื่องวิทย์อานิรุทธเทวาเป็นต้นจนทำให้สสและลูกพรรคที่ไม่ได้เป็นพวกอดีตปชป.อดีตกปปส.ต่างพากันอึดอัดใจถึงกับลือกันว่าขนาดบางคนที่เคยอยู่ปชป.มาก่อนอย่างเกียงยศสุลาภาสสปาร์ตี้ลิสต์ที่เคยเป็นอดีตสสปชป.มาก่อนตอนแรกก็อยู่กับกลุ่มพวกอดีตปชป.ด้วยกันแต่พออยู่ไปอยู่มาก็เฉดตัวออกไปไปอยู่กับกลุ่มอื่นคือกลุ่มของสุชาติชมกลิ่นเป็นต้นผนวกกับบุคลิกส่วนตัวของพีระพันธุ์หัวหน้าพรรคที่เป็นพวกผู้ดีเก่าฐานะร่ำรวยมีท่าทีแบบเจ้าขุนมูลนายที่คนภายนอกมองว่าภาพลักษณ์ออกแนวผู้ดีหยิ่งๆไม่ติดดินมองสสของพรรคเป็นลูกน้องไม่ได้คิดว่าเป็นเพื่อนร่วมพรรคที่สู้ศึกเลือกตั้งมาด้วยกันซึ่งพรรคได้สส36 คนจนพีระพันธุ์ได้เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรทสช.มาจากคนร้อยพ่อพันแม่ยังมีปัญหาอีกหลายอย่างยิ่งเมื่อหลังเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงพอพลเอกประยุทธ์โบกมือลาพรรครทสช.ไปเป็นองคมนตรีก็ทำให้หลายคนที่อยู่ในรทสช.ที่มาอยู่กับพรรคเพราะลุงตู่แต่เมื่อวันนี้ไม่มีลุงตู่แล้วกลุ่มพีระพันธุ์ขึ้นมาคุมพรรครทสช.เบ็ดเสร็จเอาแต่พวกตัวเองบริหารแบบรวบอำนาจก็เลยทำให้หลายคนในพรรครทสช.ที่ไม่ได้เป็นพวกอดีตปชป.เลยรับไม่ไหวเบือนหน้าหนีบางคนไม่เข้าประชุมพรรคมาเป็นปีแล้วเพราะรอวันย้ายออกปัญหาภายในพรรครทสช.นับวันยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆและขยายวงจนลือกันว่ามีบางครั้งสสของพรรคก็เคยคิดจะระเบิดออกมาแต่ดีที่เอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคซึ่งเป็นคนที่คนในพรรคให้การยอมรับมากกว่าพีระพันธุ์มาคอยเคลียร์ใจสสแต่ละคนให้ปัญหาเลยไม่ลุกลามแต่เมื่อตอนนี้สภาเหลือเวลาอีกไม่ถึง2 ปีและความเคลื่อนไหวตั้งพรรคใหม่คือพรรคโอกาสใหม่ที่ได้นายทุนพรรครทสช.คนเดิมซึ่งรู้กันดีว่าเงินหนาพร้อมจ่ายโอนไว ที่สำคัญการันตีการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทุกรอบ หากทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้สูตรการจับมือของ 4 พรรค คือพรรคเพื่อไทย กล้าธรรม ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า โอกาสใหม่ของนักธุรกิจดัง ประชาชาติของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยืนพื้นไว้ หาก 4 พรรคนี้รวมกันแล้ว ได้สสเกินกึ่งหนึ่ง ก็ตั้งรัฐบาลกันได้เลย ไม่ต้องเอาพรรคอื่นผสม แต่หากขาดก็ค่อยไปเอาพรรคอื่นมาเติม เช่นภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ การการันตีว่าจะได้เป็นสสรัฐบาล จึงทำให้พรรคโอกาสใหม่ ดึงดูดนักเลือกตั้งในตลาดการเมืองไม่น้อย เปิดดีลพรรคโอกาสใหม่กับเสี่ยเฮ้งสุชาติชมกลิ่น เคยอยู่พรรคพลังประชารัฐมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งปี 2562 จึงทำให้คุ้นเคยกับคนที่อยู่เบื้องหลังตั้งพรรคโอกาสใหม่ ดังนั้นการที่เสี่ยเฮ้งจะออกจากรทสช.มาตั้งพรรคโอกาสใหม่ จึงเป็นเรื่องที่คุยกันแป๊บเดียวก็รู้เรื่อง เมื่อเป็นแบบนี้รทสช.ที่เลือกตั้งรอบหน้าไม่มีลุงตู่เป็นจุดขาย เรียกคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้พรรค อีกทั้งกระเป๋าเงินที่เคยควักหนักตอนเลือกตั้งปี 2566 ก็ไม่อยู่แล้ว ผสมกับความไม่พอใจของสสรทสช.หลายคน ที่มีกับกลุ่มพีระพันธุ์ที่สะสมมาหลายปี เมื่อตอนนี้พรรคโอกาสใหม่ต้องเริ่มติดเครื่องแล้ว จึงทำให้สสของรทสช.ที่วางแผนไว้แล้วว่าย้ายออกแน่ เลยพร้อมเตรียมตัวกับเสี่ยเฮ้งในการไปอยู่กับพรรคโอกาสใหม่ จึงไม่แปลกที่จะเกิดภาพการรวมตัวกันกินหรูดูดี ที่ห้องพิเศษโรงแรมคอนราดถนนวิทยุ เมื่อตอนเที่ยงวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา ของสสรทสช.ร่วม 20 คน โดยมีเสี่ยเฮ้งสุชาติเป็นคนดิวนัดหมายดังกล่าว ลิสต์รายชื่อสำหรับวงกินข้าวเมื่อเที่ยงที่โรงแรมคอนราดกลุ่มของสสรทสช.เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สสที่อยู่ในวงดังกล่าวมีอาทิ ศาสตราศรีป่านสสสงขลา วัชระยาวอฮัสซันสสนราธิวาส พิพิธรัตนรักษ์สสสุราษฎร์ธานี พันศักดิ์บุญแทนสสสุราษฎร์ธานี ปรเมศจีนาสสสุราษฎร์ธานี ถนอมพงษ์หลีกภัยสสตรัง กุลวดีนพอบรมดีสสราชบุรี ทิวันรัตน์อังกินันสสเพชรบุรี จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศลสสเพชรบุรี จิรวุฒิสิงโตทองสสชลบุรี พิชชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะสสบัญชีรายชื่อ เกรียงยศสุดลาภาสสบัญชีรายชื่อ ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสบัญชีรายชื่อ สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์และสสบัญชีรายชื่อ ธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อเป็นต้น ในส่วนของพรรคโอกาสใหม่แว่วๆมาว่า ปลายปีนี้หลัง 30 กันยายน จะมีบิ๊กข้าราชการ ระดับปลัดกระทรวงที่เกษียณอายุราชการปีนี้ มาเปิดตัวเป็นหัวหน้าพรรค